สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหญิงอยู่ที่งาน Classic Car นะคะ วันนี้มาเที่ยวงานเขามีการจัดโชว์รถคลาสสิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Porsche Porsche BMW นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะในงานนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะว่ามีรถอะไรสวยๆมากนะคะ เหมาะสำหรับคนที่รักรถคลาสสิกมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ เยอะเยอะจริงๆค่ะ วันนี้รถสวยๆเยอะมากเลยนะคะ สถานที่จัดงานก็ จะอยู่ติดกับ Swan River นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ ว่ามีรถอะไรบ้างที่เขาเอามาโชว์นะคะ นี่นะคะจะเป็นรถคลาสสิก แบบนี้นะคะ จะมี Mazda อันนี้จะเป็น Mazda นะ สวยมาก รถสปอร์ตเปิดประทุน นี่สีสวยมากเลยนี่สีแดง โอ้สวย อยากได้สักคัน แต่ไม่มีเงินซื้อ อันนี้ Mazda นะคะ อันนี้น่าจะรุ่นใหม่นะเนี่ย มีทั้งแบบรุ่นใหม่รุ่นเก่าเนาะเขาเอามาโชว์ในงานนี้นะคะ นี่นะ
That's a lot of work.
สวยมากๆค่ะ วันนี้แฟนหญิงก็เอารถคลาสสิก รุ่นฟอร์ดมาโชว์ที่ในงานนี้ด้วยนะคะ น้องเหลืองของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้จะเป็นบรรยากาศ ที่เขาจัดงานในวันนี้นะคะ วันนี้มีนอกจากจะมีการโชว์รถต่างๆแล้วนะคะ ยังมีการแข่งขันรถด้วยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งนู้นจะมีอาหาร ให้เราได้ ซื้อทานด้วยเนาะ อันนี้จะเป็นลักษณะของเครื่องยนต์ เขาก็จะมีการเปิดโชว์เครื่องยนต์รถด้วยนะคะ อันนี้เป็นรถอะไรก็ไม่รู้นะ รถของฝรั่ง นี่คันนี้สวย นี่เรามาดู Porsche มาดู Porsche ค่ะ สวยมาก โอ้โห Lamborghini Lamborghini โอ้สวยสวยสวย จัดว่าเด็ดนะคะคันนี้ Lamborghini นี่ด้านในนะคะ สวยงามมาก นี่สีเหลือง เจ้าของรถเขาก็จะมานั่งเฝ้ารถนะคะ กลัว รถเขาสึกหรอ สวยมากนะคะ Lamborghini สำหรับ งานนี้เหมาะสำหรับคนรักรถ มากๆเลยนะคะ Audi ตัวนี้ Audi นะ บรรยากาศโอ้โหดูรถคันนี้สิ อันนี้สวยมากเลย เจ้าของรถเขาก็จะยืนเฝ้ารถนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากนะคะต้องเตรียม หมวกเตรียมแว่นตามานะคะ วันนี้34องศานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรถเราจอดอยู่ฝั่งไหนไม่รู้ งานนี้เขาจัดตั้งแต่9โมงเช้าจนถึงบ่าย3โมงนะคะ โอ้ สีฟ้านี่สวยจัง อันนี้จะเป็น Kingwood อ๋อตัวนี้สวยมากเลยสีฟ้า อ๋อเขามีการ จัดโชว์ยาวตลอด สวอนริเวอร์เลยนะคะ นี่นะคะจะมีการแข่งขันรถด้วย เขากำลังทำการแข่งขัน โอ้ร้อนมากๆค่ะ ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา เรากำลังตามหารถเรา อ๋อ Where your car?
Down here. Under after tree.
Okay. Oh, very hot.
Yeah, French cars, Peugeot.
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 I don't know what.
French and Renault. He's a Renault.
Renault.
Renault. And then we've got some Fords here. Oh, my car's in full sun. This guy's got good shade.
อ๋อ
Fortuna.
Ford อ๋อโซน
Ford.
Ford
Ford, yeah.
ฝั่งนี้ก็จะเขาจะจัดเป็นโซนนะคะ โซน Lamborghini ก็อยู่ฝั่ง Lamborghini โซน BMW ก็อยู่ฝั่งโซน BMW นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของโซน Ford นะคะ What?
Look, here,
Where?
there, yellow.
อ๋อ <laughs> อันนี้รถ Ford ของเราเองนะคะ เสียงดัง
Behind me, but what you see out there today is quite different. It is supermoto. It's the raw speed and skill of motocross and the precision handling of road racing
อันนี้เป็นรถ ของเราเอง นะคะ เอามาจัด โชว์ที่โซน
that gives you a
Ford นะคะ
supermoto. It is a very unique form of motorcycle racing.
โอ้ ตัวนี้สวย
MX bikes, as is known, are modified with 16.5 and 17-inch wheels, competition-only slick tyres, axle sliders, fluid catch cans, and transom assist to supermoto.
สีแดงแรงฤทธิ์ ว้าว โอ้ เยอะแยะมากมาย
Open the club and park.
ยังไม่หมดเลยนะคะ เนี่ย เดินมา ยาวมาก โอ้โห
Versions of the motorbike in the
ดูเครื่องยนต์คันนี้ก่อน
But it really is quite entertaining.
มีตุ๊กตาข้างในด้วย
Easy cars to get into. It's very good. A lot of fun. A lot of fun. These
ว้าว
Some of the finest racing you're ever likely to see.
โอ้ สวยมาก
And
อยาก นั่งเด
the whole organisation, they cater for future champions, they build a huge event for their event meetings, and they really are working very, very hard to provide entertainment for people.
้ เขากำลัง แข่งรถ แข่งรถอะไรเขาเรียกแข่งรถวิบากมันด้วย
Ride the motorcycle and they're trying to get kids out there and get active in a healthy family type sport.
เสียงดังมาก
Riders are suited up with all levels of protective gear. There's lots and lots of safety, and they're ready to battle on the tight go-kart and road course.
ออสเตรเลีย
Riders can tackle all sorts of jumps and with different technical terms that I'm beyond me, but a lot of difficult bits and pieces thrown in with berms and tabletop jumps and a whole bunch of stuff.
อ๋อน่าจะ สุด น่าจะสุดแล้ว
So it really is Premium racing. And what you can do is you can contact the club via
ก็จะมี โซนจักรยานนะคะ
supermotowa.com, and then
โอ
all ready to go.
้
So enjoy it.
beautiful car
Enjoy the demonstration. If it's intriguing or if you're looking for someone to get involved, doing something healthy in a family environment, Supermoto. So supermotowa.com, ladies and gentlemen. Enjoy it all.
อ๋อมีรถพยาบาล สมัยก่อนด้วยเนาะเดี๋ยวไปดูรถพยาบาลดีกว่า <laughs> สนใจรถพยาบาล โอ้สมัยสงครามแน่เลยเนี่ย รถพยาบาลน่าจะสมัยสงคราม นี่รถ คันนี้เป็น รถพยาบาลนะคะ คันใหญ่มากโอ้ไปดู ด้านใน <laughs> มีอันนี้ด้วย ถุงทราย นี่ก็จะเป็นเอาไว้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะเป็นรถพยาบาล น่าจะตั้งแต่สมัยสงครามโลก เรามาดูรถแข่งกัน กำลังแข่งขันรถกันอยู่ งานนี้ก็ มีอะไรให้เราดูเยอะเลย ร้อนมากค่ะ SPF 50ก็เอาไม่อยู่นะวันเนี้ย เข้าร่มก่อนร้อน โอเคค่ะวันนี้ก็มาไลฟ์สดนะคะให้ดูบรรยากาศภายในงานนะคะวันนี้มาดูรถคลาสสิกนะคะที่เขาเอามาจัดแสดงนะคะแล้วก็มาดูการแข่งขันรถนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย